สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ช่องครัวลำเพลินแม่สุภาพนะคะมื้อนี้มาฮอดหน้างานแล้วค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสระแก้วนะคะบ่ทันได้ตั้งฮ้านแล้วสาดเต็มอ๊ะยะหน้าเวทีแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันว่าหลังเวทีเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดอิหยังอยู่นะคะ ไปเบิ่งกันว่าเบื้องหลังตอนนี้เขาเป็นจั่งใดกันแล้วนะคะ ณ ช่วงเวลาเย็นๆ สี่ห้าโมงประมาณนี้ มาฮอดจอดถึงกันทุกแผนกแล้วค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นรถคอสตูมนะคะ ลงขนลงของเรียบร้อย พร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมที่จะทำการแสดงในค่ำคืนนี้แล้วนะคะ ทีมแดนเซอร์ ทีมแดนเซอร์ สวัสดีค่ะ นี่ทีมแดนเซอร์เฮ็ดอิหยังอยู่น้อค่ะ
กำลังจัดชุดค่ะ
กำลังจัดชุด
แม่นค่ะ
เตรียมพร้อมสำหรับคืนนี้
แล้วก็สิไปเอาข้าวอยู่ครัวมากินค่ะ
มื้อนี้ได้หยังกินน้อข้าวอยู่ครัว
ลุ้นค่ะว่าสิได้หยังกินมื้อนี้บ่ทันเห็นครัวเลยค่ะ
บ่ทันได้เห็นครัว ครัวมาไปฮึ
น่าจะมาแล้วค่ะ
น่าจะมาอยู่ทางใดน้อบ่ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งอยู่
หลังรถหลังข้างหลังนี่ค่ะ
ค่ะ อ่า เดี๋ยวจะพาช่องครัวลำเพลินไปเบิ่งสถานที่เรามื้อนี้ล่ะ ย่างเบิ่งรอบรอบเบื้องหลัง อ่า อันนี้ทีมแดนเซอร์นะคะก็จัดเตรียมชุดเบื้องหลังนะคะก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ ตรงนี้ก็หลังเวทีนะคะก็สิเป็นเต็นท์พ่อโจอยู่ทางนี้นะคะ เต็นท์หมอลำนะคะก็สิเรียงกันอยู่นี่ อาจจะพูด อาจสิเว้าบ่ทันได้เก่งเนาะค่ะเนาะ ก็เดี๋ยวพาถ่ายชมบรรยากาศกันไปเรื่อยเรื่อยนะคะ อันนี้แผนกรถลังนะคะเพิ่นกำลัง อั่น เรียงลังกำลังยกลังลงนะคะ ลังที่เป็นลังเสื้อผ้าที่ อั่น ถ่ายตามกันล่ะแอดมิน สวัสดีค่ะ ฝากแอดมินใหม่แหน่เด้อค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นลังที่ อั่น น้องน้องแดนเซอร์คนในวงนะคะ เก็บเสื้อผ้าเก็บข้าวเก็บของไว้อยู่นี่นะคะก็สิมีรถขนลังเนาะค่ะก็สิมีน้องน้องแดนเซอร์ที่เขารับหน้าที่ อั่น ขนลังยกลังนะคะก็สิเป็นการหารายได้เสริมนอกจากการขึ้นเต้นขึ้นโชว์เนาะค่ะ อาบน้ำไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ห้องครัวอยู่ทางใดน้อ สวัสดีค่ะ ครัวอยู่ทางหลังพู้นติ
แกจืด
เดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนได้หยังกินน้อมื้อนี้ โอ้ รถลัง อั่น บ่หั้นก็รถลังติ อ๋อ รถลังมีสองคันแม่นเนาะ สวัสดีค่ะ อันนี้จากครัวลำเพลินช่องคุณแม่สุภาพ
สวัสดีจ้า จ้าคุณแม่ไม่มาแล้ววันนี้ <laughs> ถ่ายตรงนี้
คุณแม่มาค่ะ คุณแม่ก็ อั่น บ่ทันได้ฮอดบ่
จะเจอผลมา
เมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นโทรมาว่ากำลังสิฮอด
แม่แม่
ค่ะ กำลังมา
จ้า
มื้อนี้มา อั่น ช่วยเพิ่นถ่ายค่ะ
จ้า
ให้อีแม่เลาได้พักผ่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ได้หยังกินค่ะมื้อนี้
วันนี้แกงจืดหัวไชเท้าใส่ไก่กับแกงจืดผักกาดขาวค่ะ
ค่ะ ไปรับชมกันไหนดูซิ
จ้า มื้อเที่ยงก็แกงหน่อไม้ดอง
มีแต่ส่งเสริมให้เป็นโรค
โลนะจ๊ะ
ทั้ง
เป็น
โรคจิต
ไก่
หยังเกาะ
เลยค่ะเลยไปเลยค่ะ
ส่งเสริมว่าหยังเกาะบ่หั้นนี่
ส่งเสริมให้เป็นโรค
แต่ช่วงเป็นโรคเกา
โรคหยัง
โรค โรคตัวเลขก่อนสิบ
<laughs>
ทั้งอันไก่ หน่อไม้ดอง
โรคแปดติคัน
ไก่ หน่อไม้ดอง แล้วก็อันไชเท้า
โรคก่อนสิบกับโรคแปดหวา
โรค โรคแปดประมาณนั้น
อือโรคแปด เป็นโรคแปดเนาะ
ก็สิเป็นแบบว่า คันคนเป็นอยู่แล้วแล้วมันสิ มันสิตื่ม
ค่ะ
สามชนิด ไปแนวเดียวก็เบิดแล้ว แต่ก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ แซ่บอยู่คือเก่า กินแล้วก็เฒ่า
หยอกกันดีดีดอกนี่
มื้อนี้ข้าวเจ้านะคะ
วันนี้ข้าวเจ้านะคะ
อืม
คน
อัน
มื้อนี้มี
ไม่สวย
นี้ข้าว
ข้าวเจ้า
ไม่ได้กิน
เจ้าก็มี
ค่ะ
มีข้าวเจ้าพร้อม
คนสวยเท่านั้นนะคะ
แดนเซอร์ก็จะเฮฮา
อันนี้เอ้าหมกตำบักหุ่ง
ตัดไปแล้ว
ย่าละโมงอันนี้
หม้องแซ่บหม้องแซ่บ
อันนี้อาหารมื้อเที่ยงแกงหน่อไม้ใส่ไก่อันเนี้ย
แกงหน่อไม้โอ้
ยังมีอยู่ใครไม่อยากกินแกงจืด
ตาแซ่บแท้บัดนี้
เออ เอออันนี้แกงหน่อไม้ดอง
บ่ทันกินข้าวคือหิวแท้น้อบัดนี้
จ้านุ่นจะพุ่นกันอันนี้ก็หม้อแกงหัวไชเท้า
ไป
อันนี้แกงผักกาดขาวเออผักกาดขาวใส่แครอทใส่ไก่
อี เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
เอาน้ำนี้ได้อยู่
โอเคครับพี่
อืมว่าพี่
แน่
อันนี้หัวไชเท้าเด้อบางคนเพิ่นก็กิน
ตักเอาอั่นน้ำนำแหน่เด้อนั่น ตักตอนไปหลายหลายนั่น
บางคนกินหัวไชเท้าบ่เป็นนี่ก็มากิน
จ้า ลองข้อ
อันนี้หัวไชเท้า
เอาน้ำไปหลายหลายตอนเจ้าเอาหลายข้อยสิมากินตอน <laughs>
นี่ลูกตักไว้คั่วได้นี่ค่ะ แล้วพวกน้องยกหมอไป
อืม นี่
นั่นเอา
ยกหม้อ เอาอิหยังเกาะบ่หั้นนี่นี่เด้อหลักฐานผู้
เอาหมายถึงว่า
อั่น ขโมยอาหารเรา
เอาเอาไปคั่วนะคะ นี่ก็จะยกนี่ไปค่ะ
เออตักถ้วยไว้ครัวยกหม้อไปบัดนี้
แม่ไว้
นี่นะคะ น่ารับประทานมากๆ หม้อบักใหญ่หนึ่ง สวัสดีค่ะ มาจากช่องครัวลำเพลินของคุณแม่สุภาพค่ะ
แอดมินใหม่บ่ค่ะ
แม่นค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวแอดมินใหม่แหน่
จ้า
มาช่วยอีแม่เพิ่นถ่ายค่ะ
ขยันทายขยันทาย
ค่ะ
ขี้คร้านคือเมนุ่ยบ่ได้
<laughs> ไปค่ะมื้อนี้ มื้อนี้แม่นุ้ยเป็นจั่งใดกินข้าวไปค่ะ
เอาตักแกงจืดมากินเล่นแล้วเมื่อกี้นี่จ้ะแดดร้อนแห้งกินหยังบ่บ่แซ่บดอก
แดดร้อนกินหยังก็บ่แซ่บ อยากกินน้ำแข็ง
กินแต่น้ำ
อยากกินแต่น้ำ
แม่นอยู่
เนาะ เอาไปค่ะ
ย่างย่างย่าง
ย่างย่างก่อนพาเพิ่นเบิ่ง พาเพิ่นเบิ่งรอบรอบ
จ้า
คันกูบ่จมว่ากูสิ
โอ้ย มะละกอ
ถึงพุ่นเนี้ย
มะละกอ
โอ้ยแต่กับพี่หน้าดิยังแต่ถึง
หน่วยบักอย่างใหญ่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นเต็นท์หมอลำหม้อง หม้องแต่งหน้าแต่งตัวหม้องส่วนตัวเพิ่นนะคะ อ้าว ใครนี่ เราเจอใคร เราเจอใครเอ่ย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งหน้าเวทีพี่น้อง คอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ ติชมบอกได้เลยนะคะ ว่าถ่ายอั่นดีบ่ดีหม้องใด โอ้ย ย่างลายตา โอ้ย เว้าบ่ถูก เว้าบ่ม่วน ฟังบ่รู้เรื่อง เว้าช้า เว้าเร็วจั่งใดก็ติชมแหน่เด้อค่ะ หนูก็จะเอาไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นเนาะค่ะ มือใหม่ก็ฝากแหน่นะคะ อันนี้รถบัสนะคะ ทีมแดนเซอร์ ทีมงานนะคะ ก็จะนั่งรถบัส เราก็สิมีอั่นรถบัสอยู่สี่ห้าคันนะคะ ได้อิหยังกินน้อค่ะ
สลัดกับบักตาลค่ะ
อั่น มื้อนี้แนวอยู่แนวกินหลายอยู่บ่งานมื้อนี้
แนวอยาก หลายเลิศ
เลิศแม่นบ่ ไปค่ะ ไปดูกันค่ะ มีแนวใดเลิศแนะนำ
ก็เป็นลมหน
อาญะอาญะแท้แท้มื้อแลงนี่ มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยู่อั่นทางสระแก้ว พี่น้องทางสระแก้ว มื้อแลงมาพ้อกันเด้อค่ะ หนูก็อาจสิ อั่น บ่ได้ทักทายผู้ใดที่อยู่ในวงไปแหน่ หนูก็ต้องขออภัย เพราะว่าหนู อั่น มาใหม่อาจสิบ่ทันได้รู้จักซุคนนะค่ะ เดี๋ยวก็จะค่อยค่อยทำความรู้จักไปก็สิค่อยค่อยหัดฝึกเว้า สิไปสัมภาษณ์ผู้นั้นผู้นี้นะคะ มาถ่ายให้พี่พี่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะค่ะ โอ้ย มื้อนี้แนวกินหลาย แนวกินหลายคัก หอยทอดผัดไทยก็มีนะคะ เยอะมาก เยอะมาก มี มีหลายซอยมาก โอ้ย พื้นที่วัดใหญ่คักค่ะ พู้นอยู่ทางพู้นก็มีเนาะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้หนูขออนุญาตจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูสิเข้าหลังฮ้านนั่นไปเตรียมของอยู่ทางหลังเวทีก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องครัวลำเพลินคุณแม่สุภาพด้วยนะคะ คลิปนี้หนูก็ขอปิดไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ